ทั้งหมด 6 องค์นะครับ มาแบ่งปันให้องค์ที่ 1 ผมจะไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ องค์ที่ 1 ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็จะขอปิดท้ายด้วยรุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ นำมาจัดโปรโมชั่นองค์นี้สวยนะฮะ แห้งเก่าเป็นหินไปแล้วนะครับ องค์ที่ 2 ครับ องค์นี้รหัส A02 ไม่ต้องนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังนี่เป็นหินเลยนะครับ องค์ที่ 2 ครับ องค์ที่ 3 A03 ครับ ด้านหน้าด้านหลัง วันนี้อาจจะขออนุญาตใช้เวลานานหน่อยนะครับ สวยมากนะครับ องค์ที่ 3 ครับผม องค์ที่ 4 ครับ รุ่นนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ โปรโมชั่นใกล้หมดแล้วนะครับ ปีหน้าราคานี้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ ให้เฉพาะปีนี้นะครับ องค์ที่ 4 ด้านหน้าด้านหลัง นี่คือพระหลักล้านนะครับ สุโขทัยลุงพุทธ พิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ พระแห้งพระเก่าขนาดนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็อยู่ที่บุญวาสนาแล้วกันนะครับ องค์ที่ 5 ครับ รุ่นนี้ที่ผมเหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ 5 ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้นะครับโอเค งั้นขออีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับเป็นรุ่นนี้ครับไหนๆเตรียมมาแล้วนะครับ ก็นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่คือพระวัดระฆังนะครับแกะพิมพ์โดยช่างหลวงนะครับ ท่านที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะครับ ต้องพิจารณาให้ดีนะครับอันนี้เขามีประวัติและแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ อันนี้ของช่างหลวงนะครับไม่ธรรมดา เนื้อหาแบบนี้อย่าไปมองว่าไม่มีแคลไซต์นะครับแคลไซต์มันเกิดจากปูนสุกนะครับ นี่คือพระแท้นะครับต้องศึกษาด้วย การแกะแม่พิมพ์ขนาดนี้นะกดพิมพ์ได้2ฝั่งขนาดนี้นะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังยุคกลางนะครับ เนื้อ มีความมันแห้งหนึบแก่งนะครับ เก่าขนาดนี้นะครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับนี่ครับโอ้โห เนื้อหาขนาดนี้นะครับ สำหรับสถาบันใดนะครับที่จะตรวจนะครับท่านต้อง ศึกษาประวัติด้วยนะครับ ในการตรวจพระนะครับไม่ใช่เอาเพียงแค่จินตนาการล้วนๆไม่ได้นะครับ พระเขามีประวัติมีที่มาที่ไปนะครับ นี่คือพระแท้ <coughs> ผิวพรรณวรรณะนะครับ แตกต่างลองส่องดูใกล้ๆนะครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้สวยมากนะครับ เนื้อความแห้งความเก่านะครับนี่คือ หนึบแก่งเขาเรียกว่าปูนนะครับเป็นแก่ปูนนะครับ เป็นพายุกลาง เขาจะต้องใช้ปูนที่มีความหนาแน่นมากนะครับ เพราะว่าพิมพ์สองหน้า นะครับมวลสารชัดเจนขนาดนี้นะครับ พื้นผิวแตกลายสังคโลกขนาดนี้นะครับ นี่คือพระแท้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง จัดโปรให้นะครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับสัญลักษณ์ขององค์พระศรีอริยเมตไตรนะครับเศียรบาทนั่งอยู่บนบัลลังก์บัวนะครับ ทั้ง5นะครับ นี่คือองค์พระศรีอริยเมตไตรนะครับ พิมพ์ใหญ่ ไปดูองค์ที่2นะครับ วันนี้เตรียมมา5องค์นะครับ องค์นี้องค์ที่2 A02 ด้านหน้าด้านหลังนะครับอาจจะไม่นำเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับ ให้ท่านดูความสวยนะครับด้านองค์ที่2องค์ที่3ครับองค์นี้องค์ที่3ท่านใดชื่นชอบนะครับก็เก็บได้เลยครับนี่คือพระแท้มีประวัติชัดเจนนะครับ พลังพุทธคุณเต็มเปี่ยมด้านหน้าด้านหลัง สมบูรณ์ทุกองค์นะครับ องค์ที่4ครับองค์ที่4จัดโปรแค่ปีนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับ ขอปิดท้ายด้วยองค์นี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ปิดจริงๆแล้ว นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่5รหัส A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้โหนะครับแต่ละองค์นี้สวยมากนะครับคิดว่าวันนี้ทุกท่านคงแฮปปี้และมีความสุขในการได้ชมองค์พระสมเด็จวัดระฆังแท้ทันยุคที่สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีเป็นผู้ปลูกเสกและอธิษฐานจิตนะครับสำหรับท่านใดอธิษฐานจิตให้ดีนะครับท่านที่มีบุญมีวาสนามีบารมีมีบุญสัมพันธ์ท่านจะได้พระสมเด็จวัดระฆังของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินไปบูชาในมูลค่าพิเศษสุดๆครับต่อไปในอนาคตหาไม่ได้แล้วนับวันยิ่งน้อยลงยิ่งน้อยลงยิ่งน้อยลง นะครับแต่ท่านใดที่นำไปบูชาก็จะเกิดลาภผลทวีคูณนะครับผมเองประจักษ์เห็นมากับตัวนะครับแล้วก็หลายๆท่านสมาชิกที่ไลน์มาขอบคุณนะครับที่ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนในทางที่ดีนะครับที่ได้บูชาพระสมเด็จได้สวดมนต์ บางท่านเลิกดื่มสุรานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านที่รับชมจนจบนะครับในระยะเวลา1ชั่วโมงเกือบ20นาทีขอให้คนไทยทุกคนและผู้ที่รับชมมีความสุขร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ